ครับก็สำหรับ คีย์บอร์ดที่ไม่มีปุ่มตัวหนอนหรือ Grave Accent โดยตรงนะครับ ก็สามารถ ใช้วิธีลงซอฟต์แวร์แล้วก็ remap ปุ่มอื่นที่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ อย่างเช่นปุ่ม Control ขวาหรือปุ่มอื่นที่เราแบบ แทบไม่ได้ใช้นะว่างๆอยู่ก็เอามาทำเป็นปุ่มตัวหนอนแทนได้นะครับ ก็ ก่อนจะ กด remap เนี่ยเราต้องมาตั้งที่ setting นะครับ แล้วก็ไปที่ language นะครับ เข้า typing แล้วก็ เมนู advanced keyboard setting นะครับ กดไปที่ input language hotkey นะครับ แล้วก็ ให้ตั้งคืนไปเป็นเหมือนตอนแรกของ Windows นะตอนแรก Windows มันจะตั้งเป็น not assign not assign นะครับ ให้เรากดกลับไปที่อย่างนี้ก่อน เพื่อให้มันเป็นค่าว่างๆนะครับ ถ้าเรา อยู่ในโหมดที่ว่าใช้เปลี่ยนภาษาตัวนี้เราไปกด ในซอฟต์แวร์เพื่อ remap เนี่ยมันจะไม่ติดนะครับ ก็ให้กลับมาที่ค่าเริ่มต้นก่อนของ Windows แล้วกด apply ครับ จากนั้นก็ไปดาวน์โหลดตัวซอฟต์แวร์ที่เว็บ Redragon ไทยได้เลย เข้าไปที่หน้าซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็ หารุ่นที่ต้องการครับ อย่างอันนี้เราจะลองเป็นรุ่น K626 นะครับ เสร็จแล้วก็กด ติดตั้งนะครับ ตอนแรกมันจะมาเป็นไฟล์ 10 เมกก็ให้กด extract ก่อนนะครับ เพื่อแตกไฟล์ เสร็จแล้วก็มันจะเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่ให้ แล้วก็ติดตั้งปกติครับ อันนี้ไม่เป็นไรกด run anyway ไปได้เลยนะครับ แล้วกดอนุญาตนะครับ กด yes ครับ ติดตั้ง กด next ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ พอกดเสร็จแล้วก็ กดติ๊กอันนี้มันก็จะรันให้ขึ้นมาเลยนะฮะ อันนี้คือหน้าตาซอฟต์แวร์ของ K626 นะครับ ก็ หลังจากที่เราปรับภาษาให้มันเป็น ตรงนี้ให้มันเป็น none แล้วเนี่ย เราก็เข้ามาเลือกปุ่มที่เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ อย่างเช่น ปุ่ม Control เนี่ยมันจะมี2ฝั่ง หลายคนจะไม่ค่อยได้ใช้ Control ขวา แล้วก็กดคลิก Control ขวานะครับ มันจะขึ้นกรอบตรงนี้ แล้วก็ขึ้นมา ว่าต้องการทำอะไรกับมัน แล้วก็ตั้งเป็น Key Assignment นะครับ แล้วก็ ใช้คีย์บอร์ดอีกตัวหนึ่งเสียบเข้าด้วยกัน หรือจะใช้ของตัวมันก็ได้นะครับ อย่างตัวนี้ K626 เนี่ยมันจะไม่มี ปุ่มตัวหนอนโดยตรง ก็ให้กดฟังก์ชัน ESC นะครับ เนี่ยกดฟังก์ชัน ESC ปุ๊บ มันก็กลายเป็นปุ่ม Grave Accent ขึ้นมาแล้ว Grave Accent คือสัญลักษณ์แบบว่าคล้ายตัวหนอนนะครับเวลาว่าฝั่ง ขีดเล็กๆ สั้นๆ ฝั่งซ้ายนะครับ กดโอเคครับ แล้วก็กด Apply เพื่อเซฟเข้าคีย์บอร์ด พอเซฟเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้กลับไป แก้ตรงที่เดิมนะฮะ ให้กลายเป็น Grave accent อีกรอบ เรากดโอเค อันเนี้ยเราก็ลองกด Control ขวาที่เราตั้งเอาไว้นะครับ อันนี้ผมจะกด Control ขวา สังเกตตรงเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นไทยอังกฤษแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือใช้งานได้เลย ก็ ลูกค้าก็ลองไปดูครับว่าปุ่มไหนที่ไม่ค่อยได้ใช้ของแต่ละคีย์บอร์ด เราก็อาจจะมีปุ่มที่ไม่ใช้แตกต่างกันนะ ก็อย่างถ้าอันนี้ผมลองเป็น Control ขวา ถ้าจะลองปุ่มอื่นก็ ตั้งได้เหมือนกันนะ ก็ยังไงลองไปเล่นดูนะครับ สวัสดีครับ